สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรชยาวิรันธนา อยู่อนุบาลสามทับสี่
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายคามีนามสกุลเดชสูงเนิน
วันนี้จะมานำเสนอโปรเจกต์เรื่อง
มะพร้าวโคโค่นัทครับ
มะพร้าวเป็นพืชยืนต้นที่อยู่ในตระกูลปาล์ม มะพร้าวสามารถใช้ประโยชน์ได้ เช่น เนื้อมะพร้าวและน้ำมะพร้าว ใช้รับประทาน ผลแก่ นำไปทำกับข้าวและขนม กะลามะพร้าวนำไปประดิษฐ์สิ่งของเครื่องใช้และเครื่องประดับค่ะ
ต่อไปเราเรียนรู้ส่วนประกอบของต้นมะพร้าวค่ะ ก้านใบ ลำต้น ดอก ผล ราก เราจะมาเรียนรู้ส่วนประกอบของลูกมะพร้าวกันค่ะ ชั้นนอก เปลือกชั้นใน กะลามะพร้าว เนื้อมะพร้าว น้ำมะพร้าว ตามะพร้าว ตามะพร้าวค่ะ
จะมาเรียนรู้ชนิดของมะพร้าวค่ะ มะพร้าวกะทิ มะพร้าวไฟ มะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวพวงร้อย มะพร้าวพวงทอง มะ มะพร้าวมาลายู มะพร้าวซอ มะพร้าวสีสุกค่ะ
นี้เรามาเรียนรู้การเจริญเติบโตของต้นมะพร้าวกันครับ จากต้นมะพร้าวลูกแก่ งอกออกมาเป็นต้นมะพร้าวต้นเล็ก เจริญเติบโตกลายเป็นต้นใหญ่ จากต้นใหญ่ออกลูกมาเป็นลูกมะพร้าว นี่คือวัฏจักรชีวิตของลูกมะพร้าวครับ
สำหรับโปรเจกต์เรื่องมะพร้าวก็จบลงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ จากการที่ได้เข้าร่วมกิจกรรม การจัดการเรียนการ การจัดการเรียนการสอนแบบโครงการ Project Approach ที่ที่คุณครูได้จัดขึ้นนะคะ ก็มีความรู้สึก ยินดีที่ได้ร่วมงาน เพราะว่าเห็นการเรียนการสอนที่ แปลกใหม่ออกไปจากที่เคยเรียนนะคะ นอกจากในตำราแล้วก็คุณครูก็ จัดให้เด็กๆทำโปรเจกต์พิเศษอย่างของที่ห้องก็จะเป็นโปรเจกต์ต้นมะพร้าว เด็กๆได้ไปเรียนรู้ ส่วนต่างๆของต้นมะพร้าวนะคะ แล้วก็ มีในห้องเรียนก็จะมีกิจกรรมเล็กๆที่คุณครูเอามาให้เด็กๆได้ทำก็คือการสอนสานปลาตะเพียนเด็กๆชอบแล้วก็มีความสนใจมากนะคะ ก็คือเป็นเป็นบรรยากาศที่ดีระหว่างคุณครูนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครอง ก็ ขอบคุณนะคะที่จัดกิจกรรมดีๆนี้ให้กับ ผู้ปกครองได้ได้ไปมีส่วนร่วม แล้วก็ ให้ให้เด็ก ให้มีความสัมพันธ์มากขึ้นระหว่างระหว่างคุณครูผู้ปกครองแล้วก็นักเรียน ไว้ถ้ามีงานดีๆอีก ก็ส่งข่าวกันนะคะ เดี๋ยวจะไปร่วมงานอีกค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองของเด็กชายคามินเดชสูงเนินนะคะ ชั้นอนุบาลสามทับสี่ หลังจากที่ไปงานสายใยบ้านและโรงเรียนนะคะ ได้ไปดูกิจกรรมในห้องเรียนของลูก กิจกรรม Project Approach เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เด็กได้รู้จักคิดและปฏิบัติ ค่ะ หลังจากที่ดูจากที่คุณครูพา ที่คุณครูฝึกให้เด็กคิด คิดว่าเป็นโครงการมะพร้าวนะคะ มะพร้าวสามารถที่จะ ทำอะไรได้บ้าง สอนให้เด็กได้รู้ตั้งแต่มะพร้าวตั้งแต่ ปลูกมะพร้าวจนถึงมะพร้าวเจริญเติบโตไปถึงไหน มะพร้าวสามารถที่จะเอาไปทำอะไรบ้าง มีประโยชน์ยังไงบ้าง และกิจกรรมในห้องเรียนทำทำให้เด็กเรียนรู้มากยิ่งขึ้นว่า มะพร้าว ลูกสามารถก็มีประโยชน์ ใบก็สามารถที่จะมาทำอะไรได้บ้าง อย่างเช่นในห้องไปสานปลาตะเพียน แล้วลูกมะพร้าวไม่ใช่ว่าสามารถที่จะดื่มน้ำมะพร้าวได้อย่างเดียว ยังสามารถที่จะเอามาทำกับข้าว แล้วก็ทำขนมอีก มีการขูดมะพร้าวให้เด็กๆได้ชิมรสว่าเอ้ยมะพร้าวเป็นยังไงบ้าง คิดว่า ดีนะคะ เป็นการเพิ่มประสบการณ์ ให้กับเด็ก เพิ่มการเรียนรู้ให้กับเด็กมากยิ่งขึ้น หลังจากที่กลับมาบ้านน้องคามินก็จะมาถามเยอะเลยค่ะ แม่มะพร้าวทำกับข้าวอะไรได้บ้าง มะพร้าว ทำขนมอะไรบ้าง เวลาไปเดินตลาด ก็เวลาเห็นอย่างขนมตาลมีมะพร้าวโรยเขาก็จะบอกนี่ไงแม่มะพร้าวเอามาทำอย่างนี้ได้มากค่ะทำให้เด็กได้เรียนรู้ เป็นการสอน การเรียนรู้ในเชิงลึกเลยค่ะ ตั้งแต่ต้นจนจบ คิดว่าดีมากค่ะ ขอบคุณค่ะ